เอาไม้จับไม้ เอาคีมล็อกโซ่มาจับเลย ไม่ได้มันยาก จับคีมล็อกใหม่ได้ไหมจับใหม่ ครับจับไป อีก ต้องยกขึ้นอีก ล็อกเนี่ยล็อกไปถึงอยู่ล็อกไป
ใกล้กันไป
ล็อก ล็อกไปเลยไม่เป็นไร ให้มันชนนี่หน่อยมันจะได้อยู่ค้ำได้โอเค นี่สกัดอ่ะตีไปค้อนมา พอแล้วค้อนตีเบาค้อนน้อยนั่นแหละ ตีให้มันอาไปครับนั่นแหละ เบาๆได้อย่าแรงมาก เชียงหน่อยนั่นแหละออกแล้วเห็นไหมง่าย อันนี้เอาได้ถ้าขยันนะ
เอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาจับนี่แล้วเดินดันมาหน่อยเอาใส่เอาจารบีมาใส่ พวงแบนน้อยๆเขียวๆมีไหมในเนี่ย ไม่มีไปหามาอยู่ในกล่องผมอ่ะไอ้กล่องเครื่องมือตัวน้อยอ่ะ จารบีเพลาขับครับ ห้าห้าสี่หนึ่งหนึ่ง ทางซ้ายใส่ไปแล้วครับ ไม่อยู่ในกล่องเครื่องมือน้อยที่เอามาเมื่อเช้าอ่ะ หาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน เออ พวงแบนเขียวๆเล็กๆอะครับ ไม่รู้ใช่ก็เอามา ไม่รู้หรอก โอ้กินไม่ได้เลยข้าวปวดฟัน เอ้ย นี่เข้า ใส่รัด สามอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวก่อน จารบีอยู่ข้างหลังท่านอ่ะมีอยู่ อยู่ในกล่องนั้นอ่ะมีอยู่ เนี่ยกล่องเนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ยนั่นแหละ อ่ากล่องมีอยู่ มีไอ้กระป๋องที่หมดแล้วอ่ะป๋องที่มีอยู่ ใส่เข้าไป มีอีกป๋องหนึ่งไหมจ่าบีหมดยังฮะ
นี่
มีพอใส่นี่หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ไป ใส่อีก กดกดให้มันเข้าไปในเพลามันอะ ครับงั้นแหละ อีกนิดนึง จาบีมันแห้งเลยดัง พอละใส่ไป เอามือปลายแล้วยัดเข้ามา ยัดเข้ามาจะทำเองแบบวันก่อน หลุดหายไปปิ้นเนี่ย มีลวดน้อยๆไหมมัดอันนี้หน่อย แต่ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันวะ เอาเข้ามา ยกเพลาขับขึ้นโอเคเช็ดวะ แม่นแล้วไปเอาเหล็กรัดเมื่อวานมาไปที่เก็บไว้วานตัวหนึ่ง เหล็กรัดนั่นน่ะ ที่ท่านเอาไปเก็บไว้อะ เออ หากรรไกรมาด้วยนะ ครับนั่นน่ะ มามามา ใส่เข้าไป ใส่แบบผมใส่ให้เมื่อวานใส่เป็นไหม น่าจะได้อยู่ ทำให้ดูแล้ววานใส่เข้าไปเลย <coughs> นั่นแหละใส่เข้าไป
สุดหรือเปล่า
เอาแล้ว พอพอพอ เดี๋ยวก่อน
ตัดไหม ลองไหม
ตัดตัดนี่แหละตัดนะ เอาเสียบเนี่ยเอาเสียบเอา เสียบทะลุไปเลย ยกซ้ายยกขวาหน่อย ครับงั้นแหละ แรงงัดไปครับพอยาวๆเลย เดี๋ยวค่อยตัดทีหลังช่างมัน เอาอันนี้เนี่ยเสียบมาทำแบบเมื่อวานอะเสียบมา โอ้ลนเสียบมา เดี๋ยวหาปิ้นมัดหน่อยไม่ได้มัด ครับอย่างนั้นแหละเข้าไป เฮ้ยเป็นนี่ว่าเร็วกว่าผมอีก
ทำคือเนาะ
อ่าเสียบไป
คนก็ทำแล้วก็ทำคือเนาะ
อ้าวก็ทำไป ดันมันทะลุหมุนไปเออดึงมันทะลุมา ดันมันชนนี่เลย ดึงอันนั้นไว้ครับดันเนี่ยเหล็กยาวไว้เลยดันเนี่ยด้ามอ่ะ เออนั่นแหละดันทะลุยังถึงแล้วถึงแล้วหมุนไป หมุน
เบอร์สิบสาม
ไปหามา คีมก็ได้ ไกลตัดทิ้งเลยยาวไป ตัดนิดนึงมันยาวไป ได้แล้ว เอาตึงเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตึงเลย
โอ้ตึงแล้วเนี่ย
เอาแน่นเลยอีก
ดีว่ะ
ทีนี้ตึงๆพอ
กลัวตะขาบนี่
นั่นแหละพอแล้วเรายกขึ้นมาพอเอา แจหมุนถอยหลังมา พับอันนี้มานี่ เอาไปแจหมุนออก เอาเอาออกเลยก็ได้เอา พอพอดึงออกไป อ๋อ
ตัดได้ไหม
ตัดไม่เคาะเลย เอาไอ้เอาเออเคาะไปเคาะงั้นนะเคาะไป เอาอันนี้ไปนู่นเนี่ยเอาตัวพับขับดันไป ไม่ดันไปนู่นเลยดันไปนู่นอีกหน่อยนึงพอบอกเอ้ยใกล้ไปมาห่างไปพอตัดออกข้างหนึ่งก่อนเนี่ยตัดข้างนี้ให้พอดีนะแล้วก็พับ
นะ แทงกันไปไหม
ยาวอ่ายาวเลยนั่นแหละ พับไป นั่นแหละเอาอะไรเคาะๆนะพอทางนู้นตัดเหมือนกัน พับไป อ๋อวันนี้ได้สวยวะ เอาครีมปากแหลมมาหมุนไป ครีมปากแหลมเหลืองๆเอามาหมุน
นะตัดได้ไหมจ๊ะไปหมุนมา ตัดได้ไหม
ให้มันยาวเหลือมยาวเลย
ไปเงาไปอยู่
ครับ
ขึ้นไป
พอตัดไป <coughs> โอ้ยไกลไปแม่งกูไม่น่าให้ไปเลย กว่าจะมาเอาครีมปากแหลมเหลืองๆไม่รู้อยู่ไหนหรอกไปหามา ได้แล้วครับ ได้บีเพลาขับ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยว่าจะว่าจะให้นี่แหละเฮ้ย หลายเดือนละ <coughs> อ่าสี่หมื่น หมุนไป ไม่จับฝั่งนู้นเลยอยู่ข้างนอกอยู่ฝั่งนู้นแหละ เออแล้วก็หมุนเข้าหาตัวหมุนเข้าหาทางเนี้ย
หมุนมานี่
ครับ ไม่หมุนไปทางนู้น เอาปลายมันดินั่นแหละหมุนเข้าหาไป ครับหมุนไปเรื่อยจนจนแน่นแล้วค่อยทุบเอา เออแน่นยังแล้วก็ดึงออกแล้วก็ทุบค้อนเนี่ยค้อนสวยๆนู่นน่ะ นี่ค้อนตรงขาท่านอ่ะ อืม เอาไอ้นั้นจับไว้เลยไม่เอาไอ้ควงจับเนี่ยจับเนี่ยครับนั่นแหละเบาๆเอาเอาปลายมันจับไว้เลย ไม่ไม่จับงี้เลยจับงี้จับงี้ไม่ไม่จับจากเนี้ย เออพองเฉยแล้วทุบไปนั่นแหละพอทุบเลย เออสวยๆหน่อยให้สมฝีมือช่างหน่อยเออ พอกลับข้างนี้ไป ถอดออก ถอดออก พออีกข้างหนึ่งก็ ล็อกให้แน่นไป เดี๋ยวเดี๋ยวดันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอาล็อกไป จะทำอันนี้ใหม่เลยนะว่าจะเชื่อมใหม่ว่าจะว่าจะเลย จะเอาอันนั้นมาใส่เดี๋ยวก็เอาจานบีใหม่มาใส่พอละ อะไรเนี่ย
จะหาอะไรมาผูกนี่ไหม
เอามา